เนี่ย
อาคารสัญลักษณ์เนี่ยต้นแม่น้ำเจ้าพระยาชื่อพาสารค่ะ
อ่า
อันนี้เราทางเดินขึ้นเดี๋ยวเราจะลงไปสู่ต้นแม่น้ำด้านหน้าถ้าลงชั้นล่างอีกทีค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นทางเดินสำหรับดูทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะ
ตรงนี้ถ่ายรูปสวย
อืม แล้วข้างบนก็จะมีช่องลมนะ
โอ้เราเรา เราถ่ายยังไงก็ไม่สวยพี่
เหรอ
มันอยู่ที่คน
ผักมันตกซะเนาะ
<laughs> อันนี้ก็ระวังแต่คนโน้นคนนี้อยู่นั่นแหละ ไม่มาดูแลเองจะมาโวยวายอะไรเนี่ย
ใช่
ฮะ ไอ้เขยเขยจะมาดงไอ้เขย
แต่ไหนได้
เขยกลางดงเขาอ่ะ
เออไม่ไม่มาล่ะ
เออมาโวยวายอยู่ในช่องนี้แหละ เออ ไม่มาดูแลเองก็มาโวยวายอยู่ในช่องนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ก็จะเย็นนะมันจะเป็นช่องลมนะเว้ย
อ๋อเอ
เป็นช่องลม
อ วูบเลยเออ
โอ้ โหวิววิว
สวย
วิวมุมสูงสวยมากเลยค่ะ
นี่เขาทำมาจากอะไร เขาทำมาจากหนังปลากระเบนใช่ไหมนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยอันนี้เขาทำมาจากหนังปลากระเบนใช่ไหม
ใช่
ปลากระเบนแม่น้ำที่นี่
ว่า
จริงเลย
ไม่ใช่เหรอ เออ
ไม่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณนิดมันเห็นชัดเจนมากเลยฝั่งนี้มันน้ำใส
ใช่ค่ะ น้ำใส
แต่ฝั่งนู้นอ่ะมันน้ำขุ่น
จะขุ่นกว่า
อ๋อ
อันนี้น้ำจะเป็นฝั่ง
เพราะว่ามัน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 แบ่งมันแบ่งตรงนี้นะคะเป็นแบ่งตรงเนี้ยใสมาทางนี้ใส
ฟัง
เออยิ่งหน้าน้ำจะ
มา
โอ้นี่ลมดีนะ
มาจะ สีแดงขุ่น
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าดักลมนะ ดักลม
เออจาก
ช่องดักลมเออเวลาเราไปอยู่บ้านเราต้องทำแบบนี้นะเพื่อจะให้อากาศเย็น
แปลกไหมมาก็เย็นเออใช่
นะ
เขาออกแบบ
เนี่ยนะเราเราถ้าเราสร้างที่บ้านเราเราสร้างออกแบบนี้นะ
อืมเข้าใจทำเนาะมันเป็นมันเป็นร่อง
เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ร่องลมนะ
เออร่องลมพอดี
ช่องลมภาษาเนี่ยเขาเรียกช่องลม เออปลูกถ้าเราปลูกอยู่ที่บ้านแล้วอยู่อย่างเงี้ยสบายเลย
ลมแรงมากเลย
เออ
ลมแรงมากเลย
ลมลมแดงเฉยเลยอ่ะทั้งทั้งที่ไม่มีลมนะพอขึ้นมาตรงนี้ลมมันมารวมอยู่ตรงนี้
เป็นช่องลมอ่า นู่นเห็นไหมคะ เห็นไหม แต่น่ากลัว ค่อยกลัวความสูง
เอา
ไม่ต้องกลัว
ไป นี่คือพาสารนะครับพาสาร
มันใจหายอะเวลาจะลงแบบเนี้ย
อืม
ลงตรงนี้ค่ะ
เนี่ยนะคะไม่น่าเขามีการลื่น แต่เขาใส่ผ้าใบเขาก็ยังชั่วนะคะนี่
ไม่ใส่เข้าไป
โอ้ย
นี
น่ากลัวนะคะเนี่ยแต่ว่าเขามีการลื่นไว้เห็นไหม
่พอมองออกไป จ้าเอ๋เจ้าพระยา นี่นะครับ
แต่โอกาสลื่นมีนะถ้าเราถ้าเรา
คุณตียังอยู่ป่ะเนี่ยอย่าชวนอาบน้ำเจ้าพระยาซะหน่อย
แต่
คุณตี คุณตีอยู่ไหมมาอาบน้ำเจ้าพระยากันหน่อยเนี่ย ไปแล้วนะถึงไหนแล้วนครสวรรค์จ้าสปาน อยู่นครสวรรค์ฮิ
อ่าเห็นไหมคะแม่น้ำสองสาย
อืม
ไม่สี่สายสี่สาย
แม่น้ำ สี่สายมารวมกันที่นี่นะครับ เป็นเจ้าพระยาอันนี้คือ ซ้ายขวานี่ยังไม่ใช่เจ้าพระยานะ
ยัง
นี่นะ
นี่
เออ
เขาจากลงข้างล่างลงไป
นี่นะ อันนี้ขวาอันนี้เป็นปิงกับวังนะครับ มาจากเชียงใหม่กับลำปางนะครับ
ลงมาอยู่ตรงนี้นะ
อันนี้ยมน่าน อันนี้มาจากเอ่อแพร่กับน่านนะครับ
ต่อไปจากนครสวรรค์นะคะ
เอามานี่นี่ตรงนี้กลายเป็นเจ้าพระยา N N N นี่นะครับ
ต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา
เออต้นกำเนิดอยู่ตรงนี้อันนี้คือต้นน้ำมันผุดขึ้นจากตรงนี้
นี่คือต้นกำเนิด
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> นึกว่าตาน้ำตรงนี้
จะลงข้างล่างลงตรงนี้นะ
อันนี้คือต้นกำเนิด
ไป ถลายลงตรงนี้ก็ได้ไหม
แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
เอาสิเชิญ
ถ้าเจ๊พรน่าจะไหลลงได้นะเด็กน้อยอ่ะ
สี่สายมารวมกันตรงนี้นะคะ
สไลเดอร์
เออเด็กน้อยอะไรสไลด์ไหลไหลได้เจ๊ไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวผมถีบลงไปเอาไม่ต้องเหรอ
ไหน เฮ้ย เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดกลัวโอ้ยกลัวความสูง
จำปีเรืองไพศาลสวัสดีครับ อิสระ ยินดีต้อนรับสู่นครสวรรค์ฮิโอเคจ้า
ฮะนครสวรรค์ที่ด้วยเหรอ
เอานครสวรรค์ไม่มีเจ๊ป้อมบอกนครสวรรค์
มี
ก็
ไม่มีฮิ
มี
นครสวรรค์ไง
โอ้ไม่มีไม่ได้ยังไงอ่ะ มันต้องมีนะ
มีฮีด้วยเหรอ
เออ ไม่มีไม่ได้เลยผู้ชายแถวนี้ข้างใหญ่เลยนะจะบอกให้
เขามีแงะเขามีนี่
เอามีแงะ ยายก็ว่าไปเรื่อยนะมันนครสวรรค์ไม่มีฮิในคนแถวนี้มันจะลำบากนะ อืม ใช่ไหมยาย เอ้าทำไมตรงนี้กล้องไว้ทางเข้า อ๋อเขาทำออกแบบให้เป็นคล้ายๆเรือไททานิก พี่นิดไปอันนี้ดิ
อุ้ยหมด
ไปทำแบบไททานิกสิ
อะไร
ทำแบบไททานิกแหละ อย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอ
เออ
จะทำอย่างนี้
อันนี้เป็นรูปอะไรคุณนิดเนี่ย
จะทำอย่างนี้เหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเออ
อันนี้เป็นรูปอะไรคะเนี่ย
แหละแหละแหละ เดี๋ยวผมบันทึกไฮไลท์ก่อน เออ แอนแอนแอนพี่นิดต้องโดดด้วย
แล้ว
โดดด้วย โดดด้วย
อะไร